สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกบัวดอกเล็กๆสวยๆน่ารักน่ารักโดยริบบิ้นสองสีนะคะแล้วก็ใส่เหรียญที่หลังนะสวยๆน่ารักน่ารักกันเลยค่ะนี่นะคะเดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะวันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์สองจะใช้อยู่ที่สองสีเทปกาวสองหน้าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้นสามเส้นที่ความยาวหนึ่งร้อยเซนติเมตรรวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะแล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งนะคะตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่หกเส้นที่ความยาวสิบห้าเซนติเมตรที่ปลายด้านหนึ่งตรงติดด้วยเทปกาวสองหน้าแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ลีจะจับอริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สามนะกดตรงรอยพับสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่งแล้วเปิดให้กว้างดึงเอาเส้นที่สองออกมาจับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้เป็นฐานสามเสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐานหกจับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือทับเฉียงขึ้นไปด้านบนจับริบบิ้นเส้นด้านบนทับเฉียงลงมาด้านล่างแล้วจับริบบิ้นเส้นด้านล่างสอดเข้าตรงช่องนี้ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน เสร็จแล้วเราก็จะดูทั้งหกเส้นนะคะกดกดจับจับให้กระชับนะ ได้เป็นฐานหกกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมาทับด้วยเส้นที่สองเส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สามเราจะมีริบบิ้นสามเส้นด้านบนแล้วก็จะมีริบบิ้นสามเส้นด้านล่างเสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาหนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบนสองด้านบนวางลงมาสองด้านล่างขึ้นมาด้านบนเส้นที่สามด้านบนวางลงมาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้เสร็จแล้วจับหมุนมา เราก็จะเหลือริบบิ้นสามเส้นด้านบนเหมือนเดิมเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อนเส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะคือช่องนี้นะ ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมาเส้นที่สามสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึง ได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้ามสองเส้นแล้วพาดนะหนึ่งสองจับริบบิ้นพาดมาหนึ่งสองจับริบบิ้นพาดมาหนึ่งสองจับริบบิ้นพาดมาหนึ่งสองจับเอาริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราจะเหลือริบบิ้นสองเส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้ขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะ นี่นะ ต่อเลยค่ะ จับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมา กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่านสองเส้น หนึ่ง สอง แบบนี้ ทั้งหกเส้นเลยค่ะ จับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ เร็วไปไหมคะ ถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆทำไปนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้า แล้วก็พับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกหน้าเส้นถัดจากเส้นของเขานี่นะคะ มาฝั่งด้านขวามือนะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ เส้นที่สองก็จะสวมเอาเส้นที่หนึ่งแบบนี้นะคะ จะสวมกันทุกเส้นเลยนะ ดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ จับให้เข้าที่อีกนิดนึง ได้แบบนี้นะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่านสองเส้น หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ ทั้งหกเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ จับให้เข้าที่อีกนิดนึง กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็สอดลอดผ่านเส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านขวามือนะ ลอดผ่านกลีบถัดมานี่นะคะ นี่นะ ลอดผ่านออกมาแบบนี้ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปเข้าไปในตัวกลีบดอกนี้นะคะ ถัดจากเส้นของเขามานะ นะคะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาพร้อมดูกลีบด้วยนะ แบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่านสองเส้น หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ ทั้งหกเส้นเลยค่ะ นี่นะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งหกเส้นเลย ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาริบบิ้นที่เราตัดไว้นี้นะคะ หกเส้นนี้นะ มาสอดลอดผ่านด้านล่างนะคะ ลอดผ่านสองเส้นมาเลยนะ หนึ่ง สอง แบบนี้นะ ทั้งหกเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า โค้งกลับไปด้านหลังให้เป็นกรวยแบบนี้นะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกหน้าเส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ ให้ริบบิ้นลงมาด้านล่างนะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ ได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะ ใต้เส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านซ้ายนะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน แบบนี้นะคะ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งหกเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งหกเส้นเลย ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ดูความเรียบร้อยสวยงามกันอีกนิดนึงนะคะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลย นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกบัวชมสาย สวยๆ น่ารักน่ารักดอกเล็กๆ ง่ายๆ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ